ทุกคนที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่แว่นกันแดดนะครับ เป็นแว่นสายตายาว Progressive เลนส์ไร้รอยต่อนะครับผม ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาสายตายาวนะ มองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กๆไม่ชัด อายุเข้าใกล้ 40 หรือ 40 ปีขึ้นไป ใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองนะครับผมเม้นอายุมาได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ Progressive ไร้รอยต่อเลย มองไกล มองกลาง มองใกล้นะครับผมได้ในแว่นตัวเดียวแล้วก็ออกแดดเป็นกันแดดในตัวแบบนี้เลยครับ ตัวเลนส์ Progressive นะครับให้ดูนะครับ ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ลบ mark นะครับ มีระยะไกลนะครับ ระยะกลางดูคอม ระยะใกล้อ่านหนังสือเล่นมือถือใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้เลนส์ไม่ฟ้องอายุกันเลยทีเดียว กรอบแว่นทรงสปอร์ตสวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ ให้มาเป็นขาสปริงด้วยลูกค้าดูนะครับ ขาสปริงนะ ใครหน้ากว้างหน้าใหญ่หาแว่นใส่ยากแนะนำเลย ใครที่ชอบใส่แว่นแล้วบีบขมับรุ่นนี้ไม่เป็นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นขาสปริงใส่สบายดีไซน์สวยทรงสปอร์ตนะครับ จากราคาหลักหมื่นนะร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดเหลือเพียงราคานะครับผม 1,590 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเลยเพียงลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้มาได้เลยนะครับโอ้โห สวยจริงๆครับรุ่นนี้นะครับ ดีไซน์แบบสุดยอดเลยนะครับ ห้ามพลาดเลยร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์มีหน้าร้านให้บริการ ตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นนะครับลูกค้ารอรับได้เลยครับ